มาดูแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตจากทางค่าย ทรูมูฟ กันบ้างนะครับ กับความเร็วที่เป็นเน็ตแบบไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็ว ตัวนี้จะเป็น ทรูมูฟ ในระบบเติมเงินนะครับ เบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิม อันนี้ดำเนินการสมัครได้ด้วยตนเองแน่นอนครับ เพราะว่ามีรหัสในการกดสมัครนะครับ จะมีสองอาความเร็วให้กับคุณผู้ชมได้เลือกกันนะครับ แบบไม่อั้น สอง เมกะบิต per sec แถมโทรฟรีเบอร์ ทรูมูฟ อย่างเดียวนะครับ การโทรฟรีนี้โทรฟรีครั้งหนึ่งไม่เกิน สิบห้า นาทีวางสายแล้วโทรใหม่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าโทรไปเครือข่ายอื่นนั้นกินเงินเสียเงินนอกนะครับ ตัว สอง เมกะบิต per sec ตัวนี้จะอยู่ที่ราคา สามร้อยแปดสิบ บาทนาน สามสิบ วันรวมภาษีมูลค่าเพิ่มเสร็จเรียบร้อยแล้ว รหัสในการกดดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ ดอกจันแปดห้าหกหนึ่ง ดอกจันหนึ่งเจ็ดหกสามหนึ่งศูนย์หกหกสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวเน็ตไม่อั้น สี่ เมกะบิต per sec แล้วก็แถมโทรฟรีในเครือข่าย ทรูมูฟ อย่างเดียว ถ้าโทรไปเครือข่ายอื่นก็กินเงินนอกเสียเงินนอกนะครับ ราคานี้เพียงแค่ สี่ร้อยเจ็ดสิบ บาทนาน สามสิบ วัน ราคาทั้งหมดนี้รวมภาษีมูลค่าเพิ่มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าต้องการจะได้แพ็กเกจโปรโมชั่น สี่ เมกตัวนี้กดรหัสดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ ดอกจันแปดห้าหกสอง ดอกจันหนึ่งเจ็ดหกสามหนึ่งศูนย์หกหกสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ คุณผู้ชมเติมเงินเข้าไปในระบบให้ครบตามจำนวนนะครับ ขั้นต่ำเนี่ย สามร้อยแปดสิบ หรือ สี่ร้อยเจ็ดสิบ แล้วแต่โปรโมชั่นที่คุณผู้ชมต้องการจะได้นะครับ แล้วก็กดรหัสในการสมัครได้เลยก่อนที่คุณผู้ชมจะเติมเงินนะครับ บอกย้ำอีกครั้งหนึ่งบอกย้ำกันทุกๆ ครั้งนะครับว่าปิดข้อมูลมือถือก่อน แต่ถ้าเกิดว่าใครใช้พวกตระกูล iPhone น่ะ ตระกูล Apple น่ะนะครับ ก็ปิด ตัว cellular ข้อมูลเสียก่อนนะครับ ไม่งั้นเวลาเติมเงินเข้าไปน่ะมันจะกินเงินในกรณีที่เน็ตเราหมดไปแล้วนะครับ ในกรณีที่เราไม่มีเน็ตอยู่แต่ถ้าเกิดว่าเราต่อ Wi-Fi เชื่อม Wi-Fi อยู่ก็โอเค อันนั้นไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เพราะว่ามันไปใช้เน็ต Wi-Fi อยู่นะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราไม่ได้เปิด Wi-Fi แล้วเราเปิดข้อมูลมือถือทิ้งไว้ ไม่มีเน็ตในระบบ แล้วเราเติมเงินเข้าไปปุ๊บเนี่ยนะครับ เติมเงินผ่านตู้ เติมเงินผ่านร้าน เติมเงินเข้าไปปุ๊บ มันจะกินเงินไปก่อนเลยครับ โดยประมาณ ห้าสิบ บาทนะครับ หายไปเรียบร้อยแล้วครับ ประมาณ ห้าสิบ บาท หลายๆท่านเติมเงินเข้าไปปุ๊บนะครับ ไม่ได้ปิดข้อมูลมือถือนะครับ เน็ตหมดแต่ไม่ได้ปิดข้อมูลมือถือเพื่อจะต่อเน็ตหรือเติมเน็ตหรือเติมเงินเข้าไปอะไรต่างๆเนี่ย ผลปรากฏว่าเงินหายไปประมาณ ห้าสิบ บาทนะครับ ว้าวุ่นเลยแหละทีนี้นะครับ เพราะว่าไม่ได้ปิดข้อมูลมือถือมันกินเงินไปก่อนเลยขั้นต่ำนะห้าสิบ บาทสำหรับการไปเล่นเน็ตแบบแบบแบบ แบบเหมาจ่ายรายวันของเขาอะนะครับเหมาจ่ายหนึ่งวันของเขาอะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ บาท เริ่มต้นอะนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าต้องการจะได้แพ็กเกจโปรโมชั่นตัวไหนก็เติมเงินให้ครบตามจำนวนในแพ็กเกจโปรโมชั่นราคานี้นะครับ คุณผู้ชมดำเนินการกดสมัครได้ด้วยตนเอง ไม่จำเป็นต้องไปที่ร้านนะครับ อาสนใจแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ก็กดตามรหัสเลยครับ รหัสตามที่เห็นนะตอนนี้นะครับสองเมกะบิต per sec ไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วเน็ตไม่อั้นเน็ตไม่ว้าวุ่นเน็ตไม่หมุน คุณผู้ชมสบายใจได้นะครับกับการเป็นเน็ตแบบไม่อั้น ไม่อั้นคือไม่อั้นจริงๆนะครับสำหรับร้านสราวุธคอมพิวเตอร์ที่เขานำมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบกัน ถ้าโปรโมชั่นไหนที่เป็นตัวจำกัดปริมาณการใช้งานเขาก็จะบอกว่าจำกัดปริมาณการใช้งาน เล่นครบตามจำนวนแล้วเน็ตก็จะเล่นไม่ได้แล้วเน็ตจะหมุนแล้วนะครับแต่อันนี้คือไม่อั้น ถ้าไม่อั้นคือไม่อั้นตัวจริง ร้านสราวุธคอมพิวเตอร์เขาซัดคัดสรร โปรโมชั่นที่คุ้มๆให้กับคุณผู้ชมได้เลือกใช้งานกันนะครับ เพราะว่า เขาเห็นความสำคัญกับการใช้งานของ โปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตของแต่ละคนที่มาใช้บริการที่ร้านนะครับเขาถึงได้คัดสรรโปรโมชั่นที่มันเป็นเน็ตแบบไม่อั้นไม่อั้นไม่อั้นให้กับคุณผู้ชมนะครับเอ่ออันเนี้ยขอพูดเรื่องนอกนะครับ พูดเรื่องนอกในเทปนี้ก็แล้วกันนะครับ บางคนเนี่ยมาที่ร้านนะครับ มาใช้บริการที่ร้านมาสอบถามข้อมูล พนักงานก็อธิบายไปละเอียดยิบเลยครับ ผลปรากฏว่ามันไม่ซื้อมันไปซื้อที่ร้านอื่นนะครับ ร้านอื่นไม่เคยอธิบายอะไรให้มันฟัง แต่มันไปซื้อ มันมาถามข้อมูลที่ร้านสราวุธคอมพิวเตอร์เนี่ยแหละนะครับ แล้วพนักงานเขาก็บอกรายละเอียดไปนะครับ ละเอียดยิบเลยครับ พนักงานอธิบายกันคอแห้งเลยนะครับ ผลสุดท้ายมันไม่ซื้อมันไปซื้อที่ร้านอื่นนะครับอ่านี่คือเล่าสู่กันฟังนะครับ ทีนี้กลับมาในส่วนของแพ็กเกจโปรโมชั่นของ ทรูมูฟ อีกครั้งหนึ่งย้ำว่าคุณผู้ชมสามารถที่จะกดสมัครแพ็กเกจด้วยตนเองนะครับ เน็ตสองเมกถ้าสนใจตัวนี้เน็ตไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วแต่ได้โทรฟรีในเครือข่าย ทรูมูฟ เหมือนที่บอกไปครับ แต่ถ้าเป็นเครือข่ายอื่นก็คิดเงินกินเงินนะครับ นาทีละกี่บาทก็แล้วแต่โปรโมชั่นหลักที่คุณผู้ชมใช้กันอยู่นะครับ บอกตรงๆไม่ได้นะครับ โปรโมชั่นหลักที่คุณผู้ชมใช้กันอยู่นาทีละกี่บาทในการโทร มันไปคิดตามโปรโมชั่นหลักเลยครับ ถ้าโทรไปเครือข่ายอื่นนะครับ แต่ถ้าโทรในเครือข่าย ทรูมูฟ ก็ฟรีครั้งละไม่เกิน สิบห้า นาที วางสายแล้วโทรใหม่ วางสายแล้วโทรใหม่ วางสายแล้วโทรใหม่นะครับ ทีนี้ราคาก็เหมือนที่บอกครับ สามร้อยแปดสิบ บาทนาน สามสิบ วันกดรหัสดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ดอกจันแปดห้าหกหนึ่งดอกจันหนึ่งเจ็ดหกสามหนึ่งศูนย์หกหกสี่เหลี่ยมแล้วโทรออก แต่ถ้าเป็นสี่เมกะบิต per sec ไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วแถมโทรฟรีทุกแถมโทรฟรีในเครือข่าย ทรูมูฟ ก็ราคา สี่ร้อยเจ็ดสิบ บาทนาน สามสิบ วันกดดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ดอกจันแปดห้าหกสองดอกจันหนึ่งเจ็ดหกสามหนึ่งศูนย์หกหกสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ ย้ายค่ายมาใน ทรูมูฟ ระบบเติมเงินก็กดสมัครได้นะครับอ่าเบอร์ใหม่เพิ่งเปิดเบอร์มาก็กดสมัครได้ เบอร์เก่าก็กดสมัครได้นะครับ ถ้าจะได้แพ็กเกจโปรโมชั่นตอนนี้ไม่อั้นแบบ แบบไม่อั้นจริงๆนะครับ นี่คือเรื่องของแพ็กเกจโปรโมชั่นที่นำมาอัปเดตในเทปนี้นะครับ วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับการอัปเดตแพ็กเกจโปรโมชั่นในเทปนี้ให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบกันนะครับ เดี๋ยวถ้ามีโปรโมชั่นอะไรดีๆใหม่ๆ ก็จะนำมาบอกกล่าวให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับในเทปนี้ สวัสดีครับ